ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบกับผมอีกแล้วครับช่องอภรซีหงหาพาด้วยครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาด่วนจักหน่อยครับพี่น้องพอดี ปู่สายวัดป่าเพิ่น เพิ่นส่ง ไอ้เลขมาให้ครับทาง Messenger ครับ มาด่วนเลข พระอาจารย์เพิ่นหลังจากที่เพิ่นปล่อยเลขให้เมื่อวานนี้ อ่าที่ผมเอามาลงในคลิปที่แล้วนะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เลยไปอธิษฐานจิตแล้วจุดธูปครับ ธูปออกมาตรงกันครับที่เลขที่เพิ่นให้พอดีครับพระอาจารย์เพิ่นก็เลยส่งมาให้ผมก็เลยเสียมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยแล้วเอ้ยอัน <laughs> ไทยกับใส่มือนะพี่น้องขออภัยภาพมันอาจจะบ่นั่นเป็นปานใดใส่มือจับไว้ อยู่ในรถพอดีเพิ่นส่งมาให้ก็เลยอยาก อยากไอ เอามาให้พี่น้องเบิ่งก็เลยเอาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยพี่น้องถ่ายหน้ากล้องแล้วก็เว้านี่แหละ ที่มาบอกพี่บอกน้อง อ่าเพิ่นส่งมาให้ด่วนว่าหั่น ก็เลยสิเอามา ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับ